เก่งทุกองศาหล่อทุกมุมมอง Toyota Rocco สองจุดสี่ Prerunner Double Cab สองพันยี่สิบสอง กระบะตัวท็อปสายซิ่งสายลุย ยืนหนึ่งเรื่องดีไซน์และความคุ้มค่า ไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ล้อแม็กลายเท่ขนาด สิบแปด นิ้ว รัดยางดันลอปปี สองพันยี่สิบห้า ยางใหม่ สี่ เส้นเลยนะคะ ภายในสปอร์ตเท่ครบพวงมาลัย multifunction พร้อม Cruise Control จอสัมผัส touchscreen ขนาด แปด นิ้ว รองรับบลูทูธ ยู เอส บี Apple CarPlay Android Auto พร้อมกล้องรอบคัน นั่งสบายทุกตำแหน่ง แอร์ดิจิตอลแยกโซน ด้านท้ายจัดเต็ม sport bar ดีไซน์เฉพาะรุ่น Rocco เพิ่มความหล่อดุดัน ฝาปิดกระบะท้ายแบบ hard lid ใช้งานสะดวกป้องกันของหาย กันฝนได้ดี พื้นกระบะปู liner จากโรงงานแข็งแรงทนทาน ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์สปอร์ต ราคาคันนี้ขายเพียง แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับลูกค้าเครดิตดี ใช้บัตรประชาชนใบเดียว สามารถรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ สนใจทักด่วน ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง โทรหาดาวเลยนะคะ